สวัสดีครับ ผมบอยจากเพจสวนลุงช้อยจำหน่ายไม้ประดับออนไลน์ขายปลีกขายส่งนะครับ ก็วันนี้จะมานำเสนอเทคนิคเล็กๆของการเก็บฝัก โชคเก้าชั้นหรือหน้าวัวใบนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เคยดูคลิปที่พาไปชมไม้ประกวดที่สวนหลวงรเก้ามาแล้วก็คือจะมีโชคเก้าชั้นอยู่ด้วย แต่ของสวนเราอ่ะตัวที่เป็นด่างชมพูอ่ะ ตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีของแต่เมื่อก่อนนะเคยมีแต่ตอนนี้เราก็ไม่ค่อยได้ผสมเท่าไหร่นะครับ คือด้วยสีชมพูเนี่ยค่อนข้าง ผสมออกมายากนะครับ แล้วก็ไม้ค่อนข้างหายากด้วย จึงค่อนข้างมีราคาแพง เอ่อ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ที่ไหนเขามีขายกันอยู่ แต่ของสวนเราตอนนี้ยังไม่มีขายก็เลยอยากจะมานำเสนอเทคนิคการเก็บฝัก ของหน้าวัวใบครับ เป็นเทคนิคเล็กๆที่สามารถเอาไปใช้กันได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูว่า ฝัก ที่พร้อมสำหรับการเก็บแล้วอ่ะ เป็นยังไงครับ ครับก็ นี่เรามาถึงต้นแม่พันธุ์แล้วนะครับนี่ครับนี่ ฝักแดงๆเนี่ยครับที่เห็นเนี่ยคือฝักของหน้าวัวใบหรือโชคเก้าชั้นนะครับ ก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีเนี่ยครับ มีถุงพลาสติกหนึ่งใบครับ แล้วก็กรรไกรตัดกิ่งครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมเราถึงต้อง มีเทคนิคในการเก็บ คือ ถามว่าเก็บจากต้นแล้วมาปลูกเลยได้ไหมก็ปลูกได้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะไปอธิบายให้ฟังที่ต้นเลยนะครับ ครับก็นี่ครับมาถึงแล้ว ตัวนี้ก็คือฝัก ของเขานะครับจะเห็นได้ว่าใหญ่มาก น่าจะมีหลายสิบเมตรหรือว่าเป็นร้อยเมตรก็ไม่แน่ใจนะครับ เหตุผลที่เราจะต้องทำการ ตัดออกไปก่อนเพราะว่าเราต้องการให้เมล็ดของเขาเนี่ย สุกพร้อมกันทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยตรงด้านบนเนี่ยเมล็ดก็ยังไม่ไม่สุกงอมเต็มที่นะครับ ถ้าเมล็ดที่สุกงอมเต็มที่ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยจะดันดันเป็นปูดๆขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการตัดฝักเนี้ยออกมาใส่ถุงนะครับเพื่อที่จะเหมือนเป็นการบ่ม ให้เมล็ดเขาเนี่ย สุก พร้อมๆกันแล้วเราก็จะได้ปลูกพร้อมๆกันและอีก อีกทางหนึ่งก็คือเพื่อที่จะกันไม่ให้พวกหนูพวกนกเนี่ย เข้ามากิน เมล็ดของเราไปก่อนนะครับก็คือเหมือนชิงเอาไปบ่มเองไม่ให้เขาสุกโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพวกนกพวกหนูจะมาเก็บ เมล็ดพวกนี้ไปกินนะครับ อ่าเดี๋ยวผม จะทำการตัดแล้วก็เอาใส่ถุงเลยนะครับ นี่ครับก็ผมได้ทำการตัดมาแล้ว ฝักของโชคเก้าชั้นนะครับ นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็นี่ครับ ผมก็จะทำการเอามาบ่มไว้ในถุงอย่างนี้ครับ ถุงพลาสติกอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ทำการมัดปาก ครับ มัดปากเราก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ประมาณ สามวันนะครับ พวกเมล็ดพวกนี้ก็จะ สุกแล้วก็จะดันออกมาจาก จากตัวฝักนะครับ ก็วิธีนี้เป็นวิธีการที่ จะบอกว่า เป็นการทำงานที่สะดวกนะครับสำหรับการเพาะเมล็ดก็คือ เราทำงานหนเดียวเลย คือพอเม็ดเขาสุกงอมพร้อมๆกันเนี่ยเราก็เพาะทีเดียวเลย เราไม่ต้องมานั่งเก็บทีละห้าเม็ดสิบเม็ดเอาไปเพาะ ทุกวันวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นระยะเวลาที่ นานแล้วก็คือเสี่ยงกับเมล็ดเราจะหายด้วยพวกนกพวกหนูจะมากินนะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือน เทคนิคเล็กๆที่เอามาฝากเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะผสมพันธุ์พวก หน้าวัวใบ หรือโชคเก้าชั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อน ก็ขอฝากเพจสวนลุงช้อยไว้ด้วย แล้วก็ช่อง เอ่อ Channel OverSideTV ไว้ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ